ชโยสิโย
ใจ เยอะ
โย อ่ะทำท่าทำท่าโกรธใหม่ที่โกรธกอดอกกอดอกโกรธอะ ลุกขึ้นกอดอกโกรธดีๆแล้วที่ทำอะ โอ้นี่โกรธใช่ไหมโกรธร้องไห้แงๆสิ
อืม
เนี่ยลองแงๆสิร้องไห้แงๆหาแม่ไม่เจอร้องยังไงคะ
อืม
แงแง แงเอ้าร้องไห้ ร้องไห้แงๆก่อนแล้ว อ่า ร้องไห้แง่ๆแล้ว ขาใหญ่ๆนะขาใหญ่ๆนะโชว์ขาสิ ยอมไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมเหรอ ไม่ยอม <laughs> ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม
แม่พอแล้วอ่ะ
พอแล้วเหรอ งั้นทำท่าทำท่าโกรธก่อน
พอแล้ว
ทำท่าดีใจ
ดีใต้
ชัยโย
ตะโย
รักแม่
เดเว่
เท่าฟ้า
ใต้ฟ้า
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> บายบายด้วยบายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วยสองจุ๊บด้วย โอเค